ซูเปอร์เล็กหมัดขวายังไม่ได้ผลนะครับวันนี้ต้องมาใช้แข้ง แข้งขวายังไม่ถึงชาญเดชหันมาสวนหมัด ชาญเดชเตะกันอีกซูเปอร์เล็กเตะขวาลำตัว ซูเปอร์เล็กแข้งขวาก็ดีนะครับ ชาญเดชหันมาแลกด้วย ชาญเดชไม่เกรงกลัวรุ่นพี่แล้ว ชาญเดช พยายามคอยโต้คอยบังซูเปอร์เล็กเตะขวาลำตัวชาญเดชล็อกไว้ ยังแทงไม่ได้หนึ่งเข่าแล้วนะครับแทงเข่าขวาไปทีหนึ่งชาญเดช ชาญเดชกาตกไม่ได้นะครับ เผลอก็ไม่ได้อีกหมัดขวาของซูเปอร์เล็กนี่ของจริง ซูเปอร์เล็กเตะขวาลำตัว ชาญเดชจับขาเข็น ยังเข็นไม่ไปนะครับซูเปอร์เล็กติดเชือกอยู่ ชาญเดชแทงเข่าขวาดี ชาญเดชล็อกไว้อีก ชาญเดชล็อกไว้ พลิกตัวอ้าวเสียหลักโดนซูเปอร์เล็กเตะขวาลำตัว ชาญเดชวันนี้ยังบี้ไม่ออกนะครับ เข่ายังไม่สำลิดผลยังเดินไม่ออก ซูเปอร์เล็กไม่ปล่อยให้ชาญเดชได้เดิน ซูเปอร์เล็กเตะขวาลำตัวอีก วันนี้ไม่ออกหมัดเท่าไหร่นะครับต่อยหนึ่งสองเข้าไปหมัดซ้ายโดน ไม่เต็มหมัด ซูเปอร์เล็กเดินบุกเข้าไปอีก หันมาเตะ ชาญเดชระวังสองอย่างแล้วตอนนี้ระวังทั้งโอ้โหล่วงไปแล้วนะครับ โดนขวาเป๋เข้าไปเลย โอ้โห อาการตอนนี้น่าเป็นห่วงแล้วนะครับโดนซ้ายอีก โอ้โหซุปเปอร์เล็ก ไม่ปล่อยนาทีทองแล้ว เดินยำเลยทีเดียวชาญเดชโดนหมัดเข้าไปเป๋ แทงเข่าไปโดนนี่โดนกกหูอีกโดนขวาอีกหมัดหนึ่งซุปเปอร์เล็กต่อยขวาเข้าไปสามหมัด อีกหมัดหนึ่งซ้ายเป๋แล้ว ชาญเดชหันมาแลกด้วยไม่โดนนับนะครับยังไม่ลง โดนขวาเต็มเต็มหมัด โอ้โหชาญเดชนี่ทนนะครับ อาการ ตอนนี้น่าเป็นห่วงแล้วเหมือนกันหันมาแลกด้วยชาญเดชแลกด้วยศอกชาญเดชโดนขวาของซุปเปอร์เล็กลงไปแล้วนะครับ นะครับ โอ้โหเหลือเป๋แล้วเป๋แล้ว เจ็ดแล้วแปดไหวไหมไหวไหมไม่ไหวนะครับขายังเป๋อยู่โอ้โหกรรมการต้องไปประคองแล้วคุณองอาจครับ